สวัสดีทุกคนนะครับผม Opor Chanagun ครับคุณรู้ไหมครับว่าการที่เราจะมาเป็น full time trader เนี่ยวันๆต้องทำอะไรกันบ้างนะครับคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย full time trader นั้นมันสบายนะครับตื่นมาจ้องกราฟจะเทรดตอนไหนก็ได้จริงไหมครับคุณอยากจะมีวิถีชีวิตแบบนี้ถูกต้องปะแต่ผมจะมาบอกคุณนะครับในฐานะที่ผมเป็น full time trader ว่าวันๆผมทำอะไรบ้างคุณพร้อมหรือยังครับถ้าเกิดพร้อมนะครับเตรียมฟังและก็จดเอาไปได้เลยนะฮะก็สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับมันไม่ใช่แค่การเทรดนะครับการเทรดไม่ใช่แค่การที่คุณจะรู้เทคนิคแล้วเข้าไปเทรดมันคือการเตรียมความพร้อมนะครับทั้งร่างกายจิตใจความรู้ประสบการณ์ต่างๆเนาะผมจะเน้นไปที่วิธีการทำให้ตัวของผมเองอะรู้สึกมีความสุขที่สุดก่อน รู้สึกสบายๆชิลๆไร้ความกดดันไร้ความเครียดก่อนที่เราจะเข้าไปเทรดนะครับหรือคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้คุณน่ะมีความมั่นใจก่อนว่าวันนี้คุณจะเป็นผู้ชนะมั่นใจก่อนว่าวันนี้คุณสามารถที่จะทำตามระบบเทรดทุกอย่างของตัวเองได้ให้คุณมั่นใจไปก่อนเลยว่า วันนี้ยังไงก็ตามเรามีโอกาสชนะที่สูงแล้วคุณค่อยเทรดโอเคไหมครับนี่คือกระบวนการของผม แล้วกระบวนการนี้มันคืออะไรนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ก่อนนอนเลย ผมจะนั่งสมาธิก่อน อย่างเช่นคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปนั่งสมาธิผมฝึกอะไรในสมาธิบ้างนะครับมันไม่ใช่แค่นั่งสมาธิแล้วคิด พุทโธพุทโธไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่การนั่งสมาธิของผมคือผมจะหลับตาแล้วผมเห็นภาพการเทรดของผมในวันถัดไป ยกตัวอย่างเช่นผมจะเห็นจังหวะกราฟนะครับมันลงมาสะท้อนแล้วเด้งขึ้นลงมาสะท้อนแล้วเด้งขึ้นทุกอย่าง perfect ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแบบนี้ครับเขาเรียกว่าเราเซตภาพล่วงหน้าเราเป็นคนที่จะสร้างสถานการณ์ล่วงหน้าไปก่อนด้วยจิตของเราด้วยความคิดนะครับอันนี้คือการทำงานไปแล้ว1 step พอตื่นมาตอนเช้านะครับจะยังไม่ดูกราฟนะจะยังไม่ดูกราฟต้องทำให้ตัวเองรู้สึก เติมเต็มเติมพลังกับตัวเองก่อนทำยังไงนะครับก็คือผมจะเอาอันเนี้ยเนี่ยมี A4 นะครับมี A4 มีปากกามาเขียนคำดีๆนะครับไม่รู้ว่าตรงนั้นจะมองเห็นไหมนะครับเนี่ยเขียนมาเป็นแบบเยอะมากๆกันนะมาแบบ เยอะมากนะครับแล้วก็ผมก็เขียนตัวเล็กๆด้วยทุกคนลองดูนะจะเป็นการคัดประมาณนี้ครับว่าเงินของฉันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับ ลองทุกคนลองดู เป็นการคัดขอบคุณจักรวาลที่ส่งจังหวะสวยๆมาให้กับฉันอันนี้เป็นการคัดนะครับคัดให้มันลงแล้วเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆคัดให้มันแบบว่าด้วยความรู้สึกอะครับว่าขอบคุณนะที่วันนี้จังหวะมันสวยจังหวะมันง่ายขอบคุณทุกอย่างที่มันเอื้อเฟื้อฉันคัดไปเราทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ คือต้องบอกก่อนว่า มันไม่ใช่แค่เทคนิคการเทรด มันไม่ใช่แค่คุณมีฝีมือนะ คุณต้องอาศัยจังหวะ เวลาที่มันถูกต้องนะครับ ที่จังหวะมันมาพอดีคุณเลือกทุกอย่างถูกต้องทั้งหมดนะครับ มันถึงจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณได้กำไร โอเคป่ะ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับว่าคุณรู้ทุกอย่าง แต่จะโอ้โหวันนั้นที่คุณเข้ามาจ้องกราฟเนี่ยจังหวะมันไม่ได้ มันไม่มีอะไรเอื้อเฟื้อคุณเลย ผมไม่อยากจะเป็นคนที่มีแต่ความรู้แต่ไม่สามารถหาเงินได้โอเคว่าเพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกอย่างมันต้องเอื้อเฟื้อกัน ก็คือทั้งความรู้คุณต้องมีจังหวะเวลาคุณต้องได้ จิตใจคุณต้องได้ และความเฮงมันต้องมี เหมือนกับคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าวันนี้คุณโชคดีนะครับการเขียนลงไปมันเป็นการเหมือนว่าคุณเพิ่มอะไรบางอย่างให้กับตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นคนที่โชคดีว่ะฉันมันแบบว่าสุดยอดในเรื่องของการเสกกราฟดั่งใจนึกอะไรประมาณนั้นนะครับมันทำแล้วมันช่วยได้ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเรามีพลังวิเศษเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่การทำแบบนี้มันช่วยให้จิตใจของเราเนี่ยมันรู้สึกว่าเราทำทุกอย่างดีแล้ว เราเตรียมการทุกอย่างดีแล้ว เตรียมการตั้งแต่ภาพในหัว เตรียมการตั้งแต่จังหวะเทรดเตรียมการตั้งแต่ระบบการเทรดที่เป็นในเรื่องของเทคนิคทั้งหมดเราทำทุกอย่างดีแล้ว ถ้าวันนั้นจะแพ้ก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจ get ไหมครับ แต่ถ้าวันนั้นชนะก็ถือว่าดีแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณ get ป่ะและนี่นะครับคือสิ่งที่ผมทำทุกวัน แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับมันทำให้ผมมีกำไรมากกว่าขาดทุน เทคนิคนี้คุณลองไปใช้ดูนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกคนครับผม และถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมฝึกฝน train ให้คุณนะครับสามารถทำตามแผนทำตามระบบอย่างมีวินัยได้นะครับ คุณสามารถที่จะลงคอร์สเรียนของผมได้นะครับ Binary Option in Action นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ Line แอด เดี๋ยวผมโพสต์เอาไว้นะครับ คุณลองดูข้อมูลของคลิปวิดีโอนี้เนาะเดี๋ยวผมจะโพสต์ข้อมูล Line แอดเอาไว้ให้นะครับ พิมพ์ไป @chanagun นะครับ ชนะกัน CHANAGUN นะครับ ติดต่อมาได้ทาง Line แอดนี้เลยนะครับ หรืออยากติดตามผมที่เพจ Facebook นะครับ เผื่อว่าผมจะไลฟ์สดเนาะ ชื่อเพจ Opor Chanagun นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ พิมพ์นะครับ OPOR แล้วก็เว้นวรรค CHANAGUN แล้วก็ขีด dash หน่อยแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อความสำเร็จนะครับ หรือ Opor Chanagun กฎแรงดึงดูดกับการเทรดก็ได้นะครับ ผมมีข้อมูลให้ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้แล้วเนาะโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย